ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำส่วนราชการบันทึกเทปถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่ายวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องแสดงสถานีวิทยุโทรทัศน์จังหวัดเชียงใหม่นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนางกุสุมานพงษ์สิทธิถาวรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่นำคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการร่วมบันทึกเทปถวายพระพรเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รายงาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายภูธนะชมภูมิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยและผู้แทนในอำเภอทุกอำเภอเข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อนและติดตามนโยบายของรัฐบาลและภารกิจสำคัญของปลัดกระทรวงมหาดไทยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล วี ซี เอส ณ ห้องศูนย์บัญชาการจังหวัดพะเยาชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดพะเยาโดยมีนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมโดยมีประเด็นสำคัญแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ดังนี้ หนึ่ง การจัดระเบียบสังคม สอง โครงการหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village สาม การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนผ่านระบบ ไอ คิว เอ็ม สี่ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ห้า การเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หก แนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดในระยะเร่งด่วน สาม เดือน เดือนกรกฎาคม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน เจ็ด โครงการขยายผลวิทยากรเพื่อทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่นระดับอำเภอและระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ครูขอ แปด ผลการทวนสอบโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนของอปทประเทศไทยรอบที่สาม เจ็ดสิบหก จังหวัด เก้า รายงานความก้าวหน้าการดำเนินโครงการการลดค่าใช้จ่ายพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันของส่วนราชการตามนโยบายของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอนุทินชาญวีรกุล สิบ การจัดการน้ำเสียชุมชน